ต้องถามอาจารย์ก่อนเลย เมื่อเห็นผลการเลือกตั้งอบจมาอย่างนี้แล้วเนี่ยในมุมมองอาจารย์เนี่ยทักษิณเนี่ยสิ้นมนต์ขลังแล้วหรือยังคะแล้วทักษิณหรือเพื่อไทยเนี่ยไปพลาดตรงจุดไหนยังไงบ้างอะคะ
ผมคิดว่าเราคงไม่สามารถตอบได้หรอกครับว่าใครสิ้นมนต์ขลังหรือว่าใครจะชนะนะครับหรือในการเลือกตั้งครั้งหน้าซึ่งเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นก็ดีหรือว่าการเลือกตั้งใหญ่ก็ดีเนี่ยใครจะประสบความสำเร็จเพราะว่าการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยมันก็มีปัจจัยนะครับที่แตกต่างกันอย่างเช่นเรื่องของกติกาในการเลือกตั้งนะครับกติกาในท้องถิ่นไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้าไม่มีเลือกตั้งนอกเขตแต่ระดับชาติก็มีนะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการตัดสินใจของ
ค่ะ อืม
voter นะครับหรือพี่น้องประชาชนผู้ไปใช้สิทธิ์เนี่ยนะก็มองในมุมของการเมืองท้องถิ่นกับระดับชาตินั้นคนละแบบนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็ยังไปเกี่ยวข้องกับบริบททางเศรษฐกิจสังคมแล้วก็การเมืองในช่วงที่มีการเลือกตั้งด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าหลายพื้นที่เนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นที่ศรีสะเกษอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยก็มีสสมากที่สุดในจังหวัดนะครับถึงเจ็ดคนเลยทีเดียวแต่ว่าท้ายสุดนะครับก็แพ้อย่างขาดลอยในสนามอบจ.
อืม อืม
นะหรือว่าในบางพื้นที่อย่างเช่นนนทบุรีนะครับและสมุทรปราการพรรคประชาชนก็กวาดยกจังหวัดในการเลือกตั้งเมื่อปีหกหกแต่ครั้งนี้ก็ไม่ได้นายกอบจ.เช่นเดียวกัน
ค่ะ
แล้วมันไม่สามารถตอบได้การเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยมันมีเกมการเล่นแผนการเล่นยุทธศาสตร์ยุทธวิธีที่ต่างกันนะหรือบริบทด้วยนะครับอย่างเช่นกรณีที่เชียงรายเนี่ยนะครับที่
อืม
ค่ะ
หลายคนก็คาดหมายว่าเพื่อไทยน่าจะได้แต่ท้ายสุดก็แพ้ให้กับกลุ่มซึ่งอาจจะได้ว่ามีความใกล้ชิดกับภูมิใจไทยนะฮะเพราะก่อนหน้านี้บริบทก็คือเกิดเรื่องของน้ำท่วมที่เชียงราย
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็ทำให้ท้ายสุดแล้วบทบาทของกระทรวงที่ลงไปดูแลเนี่ยเช่นกระทรวงมหาดไทยก็มีบทบาทโดดเด่น
อืม
นะเพราะอันนี้คือสิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นว่าเราคงตอบอย่างนั้นไม่ได้แต่แน่นอนแต่ละพรรควันนี้เนี่ยมีโจทย์ต้องกลับไปทำการบ้านกันต่อครับอย่างเช่นเพื่อไทยก็จะต้องไปทบทวนว่าหลายพื้นที่ที่ชนะเคยขาดมาก่อนแล้ววันนี้เนี่ยไม่ขาดอย่างเช่นที่เชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะนั่นหมายความว่ายุทธศาสตร์ที่ใช้คุณทักษิณเป็นบทบาทนำในการหาเสียงเนี่ยอาจจะต้องมีการไปปรับเหมือนกัน นะหรือในกรณีของพรรคประชาชนนะครับวันนี้ประสบความสำเร็จมาแล้วหนึ่งที่ที่ลำพูนนะก็ต้องใช้ที่ลำพูนเนี่ยเป็น
ค่ะ
sandbox นะเพื่อที่จะทำให้คนเห็นว่านี่คือการลงมือทำได้จริงจากแนวคิดการเมืองใหม่อะไรต่างๆเขานะครับนะเพราะเดิมเนี่ยจุดอ่อนพรรคประชาชนอย่างหนึ่งก็คือการถูกตั้งคำถามว่ายังไม่เคยอยู่ในอำนาจรัฐระดับชาติและท้องถิ่น
อืม
นะดังนั้นเนี่ยยังไม่เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมนี่ก็คือ sandbox ที่จะเปิดโอกาสให้เขาได้แล้วนะหรือภูมิใจไทยนะครับที่หลายคนบอกว่ามาเงียบๆแต่กินเรียบหมด
อา
แต่ครั้งนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ส่งผู้สมัครนะครับเรียกว่าเป็นแค่เป็นพรรคเป็นพวกกัน
ค่ะ อืม
นะแต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยโจทย์ของภูมิใจไทยวันนี้ก็คือว่าจะทำงานการเมืองในสไตล์ของการเมืองแบบเครือข่ายในระดับพื้นที่อย่างเดียวไม่พอนะต้องไปสู่การเมืองในระดับชาติเช่นสสบัญชีรายชื่อนะหรือการเปิดพื้นที่การเมืองในกรุงเทพมหานครด้วยถ้าอยากจะเป็นแกนนำรัฐบาลในอนาคตนะเห็นไหมทุกพรรคก็ก็มีโจทย์หมดครับผมคิดว่า
ค่ะ
คนอาจจะไปโฟกัสคุณทักษิณแต่ว่าถ้าเราดูตัวเลขของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ในสนามยี่สิบเก้าจังหวัดก่อนหน้านี้เพื่อไทยก็ได้มาสิบเอ็ด
อืม
นะในขณะที่สนามสี่สิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยเพื่อไทยเขาบอกว่าส่งสิบสี่บวกสองนะฮะคือสิบสี่ในนามพรรคบวกสองเป็นสมาชิกนะข้อมูลมันก็ไม่ตรงกันนะบางสำนักก็บอกได้มาสิบบางสำนักบอก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ได้สิบแปดนะเพราะว่ามันมีการไปประเมินเนี่ยฮะว่าคนนี้ไม่ได้ในนามพรรคแต่ใกล้ชิดกันอะไรแบบ
อืม
อื
อืม
นี้เพราะนั้นตัวเลขมันจึงไม่ตรงกันเลย
ม
ค่ะ
นะดังนั้นเนี่ยเอาง่ายๆว่าประมาณสักสิบที่นั่ง
ค่ะ
ถ้าส่งสิบหกจริงได้สิบก็ถือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ก็ไม่ได้ถือว่าขี้ริ้วขี้เหร่อะไรแต่ว่าแน่นอนมันมีการบ้านต้องไปทำต่อตอนนั้นเองครับ
อืม ค่ะ อาจารย์แล้วแล้วถ้ามองในแง่ของบ้านใหญ่บ้างล่ะ จากที่แต่ก่อนเราก็มองกันว่า
ครับ
อบจเนี่ยเป็นพื้นที่ของบ้านใหญ่ ซึ่งตอนนี้ก็มีการเคาะมาคร่าวๆว่าบ้านใหญ่
ครับ
ยี่สิบสอง จังหวัดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณประมาณนี้ที่จะเป็นพื้นที่ของบ้านใหญ่กันอยู่
ครับ
แต่มันก็ทำให้ฉากทัศน์ทางการเมืองในในแง่ของการเลือกตั้งในท้องที่ท้องถิ่น
ครับ
หรืออบจเนี่ยมันเปลี่ยนไปพอสมควรนะคะอาจารย์
ครับ ผมว่าสำหรับตัวนายกเนี่ยบ้านใหญ่ก็ยังเป็นแชมป์อยู่นะครับก็คือได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งนั่นก็สะท้อนให้เราเห็นว่าการเมืองในระดับท้องถิ่นเนี่ยนะครับเรื่องความสัมพันธ์ส่วนบุคคลนะครับเรื่องของความรู้จักมักคุ้นนะครับหรือการช่วยเหลือดูแลกันเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะแต่ว่าโจทย์ที่น่าสนใจประการหนึ่งก็คือว่าหลายพื้นที่มีโหวตโนนะครับหรือไม่ประสงค์ลงคะแนนเสียงกับบัตรเสียเนี่ยค่อนข้างสูงมาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดใหญ่ๆเช่นนครราชสีมา
ค่ะ
นะนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวเลือกทางการเมืองของประชาชนไม่ค่อยมีหรือไม่
อืม
นะครับพอมีบ้านใหญ่คนก็อยากจะเปลี่ยนนะแต่พออยากจะเปลี่ยนก็อาจจะยังไม่มีตัวเลือกอื่นหรืออะไรเงี้ยนะครับก็เลยทำให้ครั้งเนี้ยมีบัตรที่ไม่ประสงค์ลงคะแนนเสียงหรือโหวตโนนะครับกับในส่วนของบัตรเสียเนี่ยค่อนข้างเยอะในหลายๆจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถึงบ้านใหญ่ประสบความสำเร็จแต่ว่าแน่นอนมันก็เริ่มมีความคิดที่จะเปลี่ยนซึ่งสะท้อนออกมาจากบัตรโหวตโนและบัตรเสียต่างๆเหล่านี้นะครับแต่พอเราลงไปดูที่สอบจบ้างนะครับหรือ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สมาชิกสภาอบจ นั้นเราเห็นได้นะครับว่าบทบาทของบ้านใหญ่ก็ลดลงมาเยอะนะครับหลาย
ค่ะ
ค่ะ
จังหวัดไม่ได้ยกไม่ได้กวาดเหมือนเดิมนะหลายจังหวัดคนก็เลือกคู่ตรงข้ามนะครับกับทางนายกนะเพราะบัตรเลือกตั้งมันมีสองใบนะครับพอมีสองใบเนี่ยคนก็เห็นแล้วล่ะว่าวันนี้การจะเลือกเป็นแพ็กเกจเหมือนเดิมเนี่ยมันอาจจะทำให้กลไกตรวจสอบถ่วงดุลเนี่ยมันไม่
ค่ะ อืม
อืม
สามารถทำงานได้ดีพอนะอันนี้คือปรากฏการณ์ที่สะท้อนเรื่องบ้านใหญ่เหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นมันมันอาจจะเป็นไปตามที่พรรคประชาชนเขาประเมินไหมอาจารย์ว่าถ้าเกิดว่าคนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันให้เยอะกว่านี้อะค่ะ
ครับ
ทุกอย่างมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยนะคะอาจารย์
คือเรื่องนี้เนี่ยพรรคประชาชนเขาก็เสนอสิ่งที่เรียกว่า Saturday Effect นะครับ Saturday Effect ก็คือเหมือนว่าเลือกตั้งวันเสาร์เนี่ยมันทำให้คนไปใช้สิทธิ์เนี่ยลดลงนะครับไปเยอะเมื่อเทียบในปีหกสามเนี่ยมีผู้ใช้สิทธิ์
อืม
หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในรอบ
ค่ะ
สี่สิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยเหลืออยู่แค่ สิบห้า นะครับและรอบ ยี่สิบเก้า จังหวัดเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบแปด นะครับซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวต้องดูตัวเลขกกตอีกครั้งนะครับ
ออกมาแล้วค่ะอาจารย์ประมาณ ห้าสิบแปด
คร่าวๆประมาณนั้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่า Saturday Effect มีผลจริง
อื
นะแต่ว่าเราไม่สามารถตอบได้นะครับว่าถ้ามีคนไปใช้สิทธิ์แล้วคนเหล่านั้นเขาจะกลายพรรคประชาชนไหม
ค่ะ
<chuckles>
นะครับอันนี้อันนี้มันมันก็เป็นสมมติฐานที่แน่นอนทางพรรคก็ต้องมีสมมติฐานว่าคนเหล่านั้นอาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
แต่เปลี่ยนแปลงมันมันก็มีหลายมุมใช่ไหมฮะมันก็กาพรรคนู้นพรรคนี้ได้เหมือนกันก็ไม่ได้บอกว่าทั้งหมดจะต้องกาให้พรรคประชาชนนะครับ
อืม ไม่ได้รับประกันเหมือนกัน
ค่ะ และอาจารย์มองว่าอะไรที่เป็นบทเรียนให้กับพรรคประชาชนบ้างในการเลือกตั้งครั้งนี้
ใช่
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยในการหาเสียงเนี่ยเขาก็มีการวางนโยบายเป็นแบบโครงสร้างเชิงสาธารณะ
ครับ ครับ
คือแทนที่จะไปมีความความผูกพันหรือว่าวิถีชีวิตของคนในพื้นที่มากกว่า อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
การบ้านสำคัญที่สุดของพรรคประชาชนนั้นก็คือพรรคประชาชนจะต้องทำให้เป็นรูปธรรมครับนะและอย่างที่พรรคเสนอก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าคำถามใหญ่เลยก็คือว่า
ค่ะ
ยังไม่เคยเห็นพรรคประชาชนในฐานะอำนาจรัฐจะทั้งในระดับชาติคือรัฐบาล
ค่ะ
หรือว่าระดับท้องถิ่นคือเขาอาจจะชนะในระดับเทศบาลอะไรมาก่อนนะครับแต่ว่าท้องถิ่นใหญ่ๆเนี่ยอบจ.ไม่เคยนะครับครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่ได้ที่ลำพูนเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าการบ้านใหญ่เขาต้องใช้ลำพูนเป็น sandbox
ค่ะ
นะ sandbox ในการที่จะขับเคลื่อนสิ่งที่เขานำเสนอเราเนี่ยให้เห็นเป็นรูปธรรมแล้วก็จะเป็นบทพิสูจน์ให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นว่าผลงานของเขาเป็นอย่างไรนะครับทั้งการเลือกตั้งตรงท้องถิ่นและอนาคตจะไปสู่ระดับชาติด้วย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อาจารย์ทีนี้ถ้าถ้าจะทำให้ท้องถิ่นเข้มแข็งขึ้นจะทำยังไง เพราะว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยก็ถูกจับตากันบอกว่าภาพใหญ่การเมืองบ้านใหญ่เนี่ยลงเอ่อการเมืองภาคใหญ่คือการเมืองระดับชาติลงไปครอบการเมืองท้องถิ่นทำให้ท้องถิ่นมันไม่เข้มแข็ง
ครับ
กระทั่งบ้านใหญ่เองตอนนี้ก็มีความพันกับนักการเมืองระดับชาติ ความเป็นต้องการที่จะอัปเกรดตัวเองไปสู่การเมืองระดับชาติมากยิ่งขึ้น
ครับ
แถมไม่พอสอบจเองเนี่ยก็อาจจะเป็นคนของพรรคการเมืองซะอีกค่ะทำให้การเมืองท้องถิ่นมันไม่เข้มแข็งแล้ว
ครับ ครับ
หลังจากนี้มันควรจะต้องทำยังไงให้ให้การเมืองท้องถิ่นเนี่ยเข้มแข็งเพื่อที่จะเสริมภาพใหญ่ได้นะคะอาจารย์
การเมืองท้องถิ่นกับระดับชาตินั้นมีความเกี่ยวพันกันอยู่แล้วครับนะไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับในแง่ของการเป็นตระกูลการเมืองนะครับสลับตัวผู้เล่นก็เห็นมาอยู่ตลอดนะหรือแม้ทั้งการทางการเมืองหรือบางคนต้องการจะใช้ตรงนี้ต่อยอดไปสู่การเมืองระดับชาตินะครับก็มีหรือการเมืองระดับชาติกลับลงลงท้องถิ่นก็มีนะเพราะนั้นผมคิดว่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลแล้วครับว่าเราเห็นพรรคการเมืองส่งผู้สมัครแล้วจะทำให้เกิดการครอบงำไม่ใช่ครับมันก็มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตั้งแต่ปีสองห้าหกสองเนี่ยกฎหมายก็เขียนชัดเจนว่าพรรคการเมืองส่งผู้สมัครได้เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าในแง่ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เหมือนเดิมครับการการเมืองระดับชาติกับท้องถิ่นนะดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะสร้างความเข้มแข็งท้องถิ่นเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เพียงแค่การเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
การเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นหนึ่งในหลายๆมิติเท่านั้น นะแต่การสร้างความเข้มแข็งท้องถิ่นนั้นเนี่ยจะต้องพูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจนะครับการปฏิรูประบบราชการนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งพี่น้องประชาชนในทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ในทางวัฒนธรรมอัตลักษณ์ชุมชนท้องถิ่นนะสิ่งเหล่านี้คือหัวใจ
อืม
นะดูง่ายๆนะครับวันนี้เนี่ยนะแม้กระทั่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่เนี่ยนะครับอย่างเช่นกรุงเทพมหานครนะครับในกรณีปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยกทมก็
ค่ะ
ค่ะ
ยังบอกเลยว่าเขายังทำอะไรมากไม่ได้เลย
ค่ะ
อืม
นะซึ่งตรงนี้มันสะท้อนภาพเห็นถึงปัญหาใหญ่ระบบราชการไทยที่รวมศูนย์แต่แตก
อืม
อืม
เป็นเสี่ยง นะและท้องถิ่นก็อยู่ในนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะให้อาจารย์มองไปข้างหน้านิดนึงหลังจากที่ผ่านพ้นการเลือกตั้งระดับอบจไปแล้ว
ครับ
อาจารย์มองว่าการเมืองภาพใหญ่จากนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรจะมีการปรับครมเมื่อไหร่จะเร็วขึ้นหรือเปล่าอะคะอาจารย์
ครับ การปรับรัฐมนตรีน่าจะเกิดขึ้นอยู่แล้วครับเพราะว่าทุกๆรอบหกเดือนนะครับก็คงจะมีการประเมินครับกันทั้งในพรรคหลักอย่างเช่นพรรคเพื่อไทยรวมไปถึงพรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นๆด้วยนะแล้วก็คงจะเกิดขึ้นหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจครับซึ่งอีกไม่นาน
อืม
ฝ่ายค้านก็คงจะยื่นครับอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับแล้วก็คงจะสะท้อนบทบาทผลงานต่างๆของรัฐมนตรีแต่ท่านก็คงจะมีส่วนในการปรับรัฐมนตรีด้วยซึ่งผมคิดว่าอาจจะไปได้ในช่วงเมษายนนะครับเราอาจจะเห็นในช่วงนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ รองศาสตราจารย์ยุทธพร
ครับ
อิสระชัยนะคะ อาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช